นอนหลับดีกินได้ปกติแต่ไม่ค่อยมีแรงนะครับ เกิดจากสิ่งเหล่านี้นะครับ หลายๆ คนมาถามผมว่าทำไมเขาพออายุมากขึ้นแล้วไม่ค่อยมีแรงนะครับ ผมตัดเรื่องอายุก่อนนะครับ เอาข้อแรกก่อน ผมจะถามว่ากินกาแฟไหม ถ้าเรากินกาแฟหรือดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ย บางคนพอดื่มกาแฟมานานๆ แล้วสังเกตว่าตอนแรกกินช็อตเดียวสักพักหนึ่งเป็น2ช็อต3ช็อต4ช็อตต่อวันเนี่ยแสดงว่าเริ่มติดกาแฟแล้วครับพอวันไหนเราไม่กินกาแฟ วันนั้นเลยรู้สึกไม่สดชื่น แม้ว่าเราจะนอนเพียงพอกินข้าวได้ทำทุกอย่างได้ตามปกติเลย แต่จะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าใครก็ตามนะครับ อยากจะค่อยๆทยอยลดกาแฟลงผมแนะนำแบบนี้ ถ้าวันไหนก็ตามนะครับที่เราดื่มกาแฟ มื้อถัดมาลองดื่มเป็นชาเขียวดูครับ เพื่อลดปริมาณนะครับของคาเฟอีนที่มาจากกาแฟลงนะครับ แล้วจะช่วยทำให้เราเนี่ย ลดอาการติดกาแฟลงได้แล้วต่อไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องนะครับกินกาแฟทุกวันเราก็สามารถสดชื่นได้ ข้อที่ 2 คือถ้าไม่ได้เป็นจากกาแฟแนะนำไปโรงพยาบาลครับปรึกษาหมอหัวใจว่าเอ๊ะฉันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า ผมไม่ได้แช่งว่าทุกคนเป็นโรคหัวใจนะครับ แต่ในเมื่อที่อ้าวกินข้าวได้นอนหลับดี แต่ไม่ค่อยมีแรงนะครับ กาแฟก็ไม่ได้ดื่มแสดงว่าไม่ได้ติดกาแฟเลยนะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นจากโรคหัวใจแล้วมักจะพบในคนที่อายุเกิน 35 40 45 ขึ้นไปอาจจะเป็นได้ ถ้าก่อนหน้านี้แข็งแรงดี แล้วเริ่มอ่อนเพลียนะครับ ลองปรึกษาหมอหัวใจ หมอหัวใจอาจจะตรวจคลื่นหัวใจ ฟังเสียงหัวใจ หรืออาจจะชวนทำอัลตราซาวด์หัวใจครับ เพื่อดูความหนาของชั้นกล้ามเนื้อหัวใจ และดูที่ว่าหัวใจเนี่ยบีบตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับคนปกติ ข้อที่ 3 คืออาจจะเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ เนื่องจากการเป็นหมอเนี่ย แค่เวลานอนกับเวลากินยังไม่มีเลย เราเลยแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ สมัยที่ผมเรียนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมพบว่าเมื่อตอนเด็กๆ ผมต้องไปเรียนชั้น 5 ก็เดินขึ้นไปเพราะโรงเรียนไม่มีลิฟต์ไม่เคยเหนื่อยครับ จบมาครั้งแรกอายุแค่ 25 เองนะแล้วเดินขึ้นบันไดชั้นเดียวแล้วเหนื่อย ผมพบว่าจริงๆ แล้วสาเหตุเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วจากงานวิจัยพบว่าคนที่ตั้งแต่เด็กขึ้นมาจนถึงอายุประมาณ 20-25 เนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังเติบโต เราเล่นกีฬาในที่โรงเรียนวิชาพละเป็นเรื่องปกติ เราเลยรู้สึกว่าเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แต่พอเราเริ่มไปเรียนมหาลัย เราแทบไม่ได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อยลงทำให้สมรรถภาพร่างกายค่อยๆ ลดลง ลดลง ลดลงทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย ดังนั้น ใครก็ตามรู้สึกแค่เดินขึ้นบันไดชั้น 2 ชั้นแล้วเหนื่อยนะครับ ลองค่อยๆ ทยอยออกกำลังกายเพิ่มขึ้นวันละ 15-30 นาทีดู ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ ทุกคนจะกลับมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วมีแรงแน่นอน ข้อที่ 4 คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อายุเราจะโทษเป็นข้อสุดท้ายนะครับ จากงานวิจัยพบว่าร่างกายของเราเนี่ยมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับ หรือมีสารตัวหนึ่งแล้วกันในร่างกายชื่อโคเอนไซม์ Q10 สารตัวนี้ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามขนาดของร่างกาย แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามเราหยุดเติบโตแล้วความสูงเราไม่เพิ่มแล้วเนี่ยอวัยวะต่างๆเนี่ยจะเริ่มผลิตโคเอนไซม์ Q10 ลดลง Q10 มันมีหน้าที่อะไร Q10 มันมีหน้าที่เป็นเหมือนกับสารตัวหนึ่งที่ช่วยในกลไกในการผลิตพลังงานของเซลล์ ดังนั้นหมายความว่าตั้งแต่หัวจรดเท้ามีการผลิตโคเอนไซม์ Q10 ลดลง พอโคเอนไซม์ Q10 ลดลง เราจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น เล่นกีฬาแล้วสู้วัยรุ่นสู้ลูกๆหลานๆเราไม่ได้นะครับ ดังนั้นเมื่ออายุ 25 โคเอนไซม์ Q10 จะเริ่มค่อยๆลดลง คุณอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร จะรู้สึกตอนที่ขึ้นบันไดกับตอนออกกำลังกายใช่ไหม แต่ถ้าคุณอายุเหมือนผมนะ ผมอายุ 40 กว่าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 นะครับลดลงครึ่งหนึ่งหลังอายุ 40-50 เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าหูยความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่ามันลดลงเยอะมาก ดังนั้นโดยปัจจุบันเนี่ยผมเลยหยอดโคเอนไซม์ Q10 ใส่เข้าไปในคอลลาเจน Q สอดโคเอนไซม์ Q10 ใส่เข้าไปในกลูตาไบโอ Q10 นะครับ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ทานคอลลาเจนอยู่แล้วทานกลูตาไบโอ Q10 อยู่แล้วเนี่ยคุณจะได้คอลลาเจนเสริมอยู่แล้ว โดยที่ในคนปกติแนะนำให้รับประทานโคเอนไซม์ Q10 ไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าใครเป็นโรคหัวใจสามารถรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เพิ่มขึ้นเป็น 150 ถึง 200 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งผมคำนวณขนาดและ ถ้าคุณทานคอลลาเจนวันละ 2 ซอง หรือทานกลูตาไบโอ Q10 วันละ 1-2 ซองนะครับ คุณจะได้โคเอนไซม์ Q10 ช่วยทำให้คุณรู้สึกสดชื่นขึ้น ส่วนใครก็ตามอยากดูส่วนประกอบของคอลลาเจนพิมพ์คำว่าคอลลาเจน ใครอยากดูส่วนประกอบของไบโอ Q10 พิมพ์คำว่าไบโอ Q10 ได้นะครับ ถ้าใน 10 นาทีหลังจบคลิปนี้ แล้วทีมงานผมไม่ตอบคำถามทาง inbox นะครับ สามารถทักใน LINE @dr.team LINE Shop TikTok Shop Lazada Shopee ได้เลยครับ รักทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่นนะครับ แล้วกระปรี้กระเปร่าเหมือนผมนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ